เคยสงสัยกันบ้างไหมว่าทุกวันนี้ทำไมประเทศสหรัฐอเมริกาถึงมีอิทธิพลต่อประเทศต่างๆทั่วโลก และยังคงดำรงตนเองเป็นมหาอำนาจของโลกอยู่ เดี๋ยวเรามาดูเหตุผลกันเลยครับ สหรัฐอเมริกากลายเป็นมหาอำนาจของโลกด้วยปัจจัยหลายประการ ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นด้านต่างๆ ดังนี้ 1. ด้านเศรษฐกิจ ขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในโลก สหรัฐ มี GDP สูงสุดในโลก และมีบริษัทข้ามชาติที่ทรงอิทธิพล เช่น Apple Google Microsoft และ Amazon ดอลลาร์สหรัฐเป็นสกุลเงินหลักของโลก ใช้เป็นเงินสำรองระหว่างประเทศ และเป็นสกุลเงินกลางในการค้าระหว่างประเทศ ตลาดการเงินที่ทรงอิทธิพล ตลาดหุ้นสหรัฐ เช่น NYSE และ NASDAQ เป็นศูนย์กลางของการลงทุนระดับโลก 2. ด้านการทหาร งบประมาณกลาโหมสูงที่สุดในโลก ใช้จ่ายด้านการทหารมากกว่าประเทศอื่นๆ กองทัพที่ทรงพลังและทันสมัย มีอาวุธนิวเคลียร์ กองทัพเรือที่แข็งแกร่ง และฐานทัพทั่วโลก อิทธิพลทางยุทธศาสตร์สหรัฐ มีพันธมิตรด้านความมั่นคง เช่น NATO และความสัมพันธ์ทางทหารกับประเทศสำคัญทั่วโลก 3. ด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม ศูนย์กลางเทคโนโลยีของโลก Silicon Valley เป็นแหล่งกำเนิดของบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำ การลงทุนด้านการวิจัยและพัฒนา R&D สหรัฐ เป็นผู้นำด้านปัญญาประดิษฐ์ อวกาศ เทคโนโลยีชีวภาพ และพลังงาน มหาวิทยาลัยระดับโลก เช่น MIT Harvard และ Stanford ผลิตนักวิทยาศาสตร์และผู้นำระดับโลก 4. ด้านการเมืองและอิทธิพลทางวัฒนธรรม ระบอบประชาธิปไตยและเสรีภาพ รูปแบบการปกครองของสหรัฐ เป็นต้นแบบให้หลายประเทศ สื่อและวัฒนธรรมป๊อปฮอลลีวูด ดนตรีศิลปะ และโซเชียลมีเดียจากสหรัฐ แพร่ไปทั่วโลก องค์กรระหว่างประเทศสหรัฐ มีบทบาทสำคัญใน IMF World Bank และ WTO 5. ด้านภูมิศาสตร์และทรัพยากร พื้นที่กว้างใหญ่และอุดมสมบูรณ์ มีทรัพยากรธรรมชาติจำนวนมาก เช่น น้ำมันแร่ และพื้นที่เกษตรกรรม ที่ตั้งทางยุทธศาสตร์ ตั้งอยู่ระหว่างมหาสมุทรแปซิฟิกและแอตแลนติก ทำให้สามารถค้าขายและป้องกันตนเองได้ดี สรุป อเมริกากลายเป็นมหาอำนาจโลกจากการผสมผสานของเศรษฐกิจ การทหาร เทคโนโลยี การเมือง และวัฒนธรรม ซึ่งช่วยให้สามารถรักษาอิทธิพลระดับโลกได้อย่างต่อเนื่อง